สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เครื่องเคลือบดินเผาไทย ตอนที่หนึ่งกันนะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรินทร์แซ่เตียนะคะรูปแบบของเครื่องเคลือบดินเผาไทยนะคะ ลักษณะทั่วไป ก็จะเช่นเดียวกันกับภาชนะที่มีอยู่ในประเทศอื่นๆ ก็คือ เนื้อดินมีความหยาบ และการตกแต่งเป็นลายเชือกทาบนะหรือว่าลายสาน เนื้อดินสีน้ำตาลแดง หนา บ้างก็ขัดเงาไม่เคลือบ แล้วก็มักใช้ในพิธีฝังศพนะคะ เริ่มต้นที่ยุคหินกลาง มีอายุประมาณ หมื่น ถึง เจ็ดพัน ปีที่ผ่านมา พบเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่ที่สุดที่ถ้ำผีแมน อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีทั้งภาชนะผิวเรียบและภาชนะผิวขัดมันนะรวมทั้งมีการตกแต่งผิวด้วยลายเชือกทาบ ภาพนี้ก็เป็นภาพบริเวณห้องในภายในถ้ำนะคะ ซึ่งเป็นห้องเอ่อสุสานของคนในยุคถ้ำนะคะ ก็จะพบเศษภาชนะรอบๆนะคะ โดยนำศพไว้ในไม้ขุดนะคะ แล้วก็ทุบภาชนะนะในการทำพิธี จะพบภาชนะที่แตกอยู่โดยรอบนะคะ อันนี้ก็เป็นถ้ำผีแมนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ยุคหินใหม่นะคะ มีอายุประมาณ เจ็ดพัน ถึง สี่พัน ปีที่ผ่านมา มีหลายรูปแบบนะคะ แต่ละรูปแบบก็มีความประณีตสวยงามนะ ด้วยเทคนิคที่ขึ้นรูปด้วยแป้นหมุน รูปแบบของภาชนะมีทั้งหม้อก้นกลม หม้อสามขา แล้วก็พบพานด้วยนะคะ มีเนื้อดินปั้นที่บางลง เนื้อดินละเอียดขึ้นและมีสีต่างๆ มีทั้งสีดำ สีแดง สีเทา สีน้ำตาลนะคะ มีทั้งแบบเรียบและมีการตกแต่งด้วยลายเชือกทาบ ลายขูดขีดนะคะ พบเครื่องปั้นดินเผาชนิดนี้ตามแหล่งโบราณคดีในภาคต่างๆ เกือบทุกจังหวัด ตัวอย่างที่เห็นก็คือหม้อสามขานะคะ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในยุคหินใหม่นะคะ อายุประมาณ สามพัน ปีถึง สี่พัน ปีที่ผ่านมาพบที่บ้านเก่า ตำบลจระเข้เผือก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ในยุคโลหะนะคะ มีอายุระหว่าง ห้าพันหกร้อย ปีถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในยุคนี้มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะคะ แหล่งแสดงให้เห็นว่ามีการทำอย่างพิถีพิถัน ตัวอย่างที่นำมาเป็นตัวอย่างในภาพนะคะ ก็เป็นหม้อปากแตนะคะ ทาด้วยน้ำดินสีแดงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในยุคโลหะ อายุราวๆ สามพัน ปีที่ผ่านมาพบที่บ้านทานปราสาท ตำบลทานปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา นะคะ ภาชนะ เป็นภาชนะที่ เอ็นโกบด้วยน้ำดินแล้วก็มีการขัดมันนะคะ ใช้ในพิธีศพนะคะ ภาชนะเหล่านี้ นะ เครื่องถ้วยที่สำคัญในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ไทยนะ ได้แก่ภาชนะบ้านเชียง ภาชนะพบในหมู่บ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ซึ่ง มีลักษณะพิเศษนะคะ มีลักษณะที่สวยงาม แล้วก็ มีชื่อเสียง ปรากฏอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ นักโบราณคดีจำแนกภาชนะบ้านเชียงออกเป็น สาม ยุคก็คือ ยุคแรกนะคะ มีลักษณะหยาบสีดำ เป็นลายขุดนะ ลายเชือกทาบบ้าง ลายสานหรือว่าลายขด รูปทรงมักเป็นหม้อก้นกลม ปากผายกว้างเชิงสูงนะคะ มีทั้งชนิดปลายสอบเข้าแล้วก็ผายออก นะ อันนี้ในยุคที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมีการตกแต่งลวดลายนะคะ ซึ่งยัง ไม่ปรากฏการเขียนสีเท่าไหร่นักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นะของภาชนะ บ้านเชียงในยุคที่ที่หนึ่งนะคะ มีการตกแต่งลวดลายนะคะ แต่ว่า ในการเขียนสีเนี่ยพบน้อยมากๆในยุคที่สองนะคะ ภาชนะ มักจะมีก้นมนนะคะ เนื้อดินค่อนข้างสีนวลนะคะ เนื้อดินสีนวลขึ้นนะคะ ไหล่มีความลู่ลง ตัวกลมและหักเป็นสันนะคะ เราสังเกตจากภาพที่เป็นตัวอย่าง บางชิ้นมีการตกแต่งด้วยลายขูดขีดและการเขียนลวดลายสีแดงบริเวณไหล่ของภาชนะ ก้นภาชนะมีทั้งกลมและก็แหลมนะคะ เริ่มมีการตกแต่งด้วย สี แดง ในยุคถัดมานะคะ ยุคที่สามนะคะ เขียนสีแดงสนิมเรียกว่าสีดินเทศนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็พบในยุคที่สองแล้วนะคะ แต่ในยุคที่สามเนี่ยมีการตกแต่งลวดลาย อย่างมากนะคะ รูปทรงมีทั้งชนิดก้นกลม และชนิดมีเชิงสูงปลายผายนะครับ ขอบปากมีสันนะ สังเกตที่ขอบปากนะคะ ในยุคที่สามจะมี สันเนี่ยที่ขอบปากนะคะ ฝีมือประณีตงดงามมาก การที่จะทำให้ขอบปากมีสันได้นะคะ ดินจะต้องมีความเหนียว นะคะแล้วก็ละเอียดด้วยนะคะ แสดงให้เห็นว่าในยุคที่สามดินมีความ เหนียวละเอียดมากนะคะ แล้วก็พบว่าการตกแต่งลวดลายเนี่ย ตกแต่งลวดลายแบบเลขาคณิต อย่างเช่น ลายเส้นโค้ง ลายก้านขด ลายก้นหอย ลายข้าวหลามตัด ลายดาว ดอกไม้ใบไม้คนสัตว์ อย่างเช่น วัวกบกวาง แย้กิ้งก่าควายเต่างูนะคะ อันนี้ นักโบราณนักโบราณคดีก็ได้วิเคราะห์ แต่ละใบออกมานะคะ ว่ามีลวดลายอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นเนี่ยก็เป็นลายงูนะคะ เห็นได้ชัดเจนในบริเวณด้านล่างของภาชนะใบขวามือ นะคะ ส่วนภาชนะ ใบซ้ายมือ ที่เป็นเส้นที่เห็นนั้นก็เป็นลายงูเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาชนะที่ตกแต่งด้วยลวดลายเลขาคณิต นะคะ มีทั้ง ลายก้นหอย ลายเส้นขด ลายสัตว์นะคะ ภาชนะหมายเลขสองนี่ชัดเจนมากนะคะ หนึ่งและสองเนี่ย มีการตกแต่งด้วยลวดลายงูนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นความเชื่อของคนในสมัยนั้นก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นภาชนะที่ อยู่ในบรรยากาศ ภายในพิพิธภัณฑ์ นะ พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ ใบขวามือก็ ตกแต่งด้วยลายงูนะคะ ส่วนซ้ายมือทั้งสองใบก็จะเป็นการตกแต่งด้วย ลายก้นหอยนะคะ โดยหลุมหลุมขุดค้นอยู่ที่บ้านโพสีนะคะ อยู่ที่บ้านเชียงอุดรธานีนั่นเอง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของ หลุมขุดค้นนะคะ นอกจากพบภาชนะแล้วอ่ะยังพบกำไล ทัพพี แวดินเผาสำหรับทอผ้า กระสุน ลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งสำหรับลวดลายต่างๆ เพื่อทำลายบนผ้า หรือบนภาชนะดินดินดินเผานั่นเองนะคะ และพบหินดุ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการตกแต่งผิว บนส่วนโค้งของภาชนะเวลาขึ้นรูปหรือปั้นดินนั่นเอง เครื่องปั้นดินเผาสมัยก่อนเป็นไทยนะคะ ในสมัยที่ยังไม่มีชนชาติไทยเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิ งานเครื่องปั้นดินเผา รวมทั้งงานศิลปกรรมประเภทอื่นๆที่สร้างขึ้นในยุคนั้นนะคะ จึงไม่ใช่ฝีมือ ช่างไทย แล้วก็ในศิลปะ ยุคต่างๆนั้นก็คือ สมัยธราวดีศรีวิชัย แล้วก็สมัยเขมรหรือว่าสมัยลพบุรีนะคะ เรามาเริ่มที่สมัยทวารวดีนะคะ ในศตวรรษที่หกถึงศตวรรษที่สิบเอ็ดงานเครื่องปั้นดินเผาในสมัยนี้ ไม่ปรากฏว่ามีการเคลือบ แต่ว่ามีความชำนาญในการเผา เนื่องจากว่าการปั้นรูปคนใหญ่ๆ เพื่อประดับสิ่งก่อสร้างนั้น ใช้เนื้อดินปั้นที่หนามาก แต่การเผาก็ไม่ได้ทำให้เกิดรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ มักปั้นเป็นลวดลายต่างๆ อย่างเช่น รูปเทวดาหรือกษัตริย์ นางระบำ มนุษย์ สิงห์ มักปั้นรูปนูนต่ำหรือนูนสูงแสดงถึงสุนทรียภาพที่สูง โดยเฉพาะในภาพคนนะคะอันนี้ นอกจากนี้ก็ยังพบเศียรพระพุทธรูปด้วย แล้วก็พบเครื่องใช้อย่างเช่น หม้อ ชามดินและโอ่งนะคะ ภาพนี้ก็เป็นตัวอย่างของภาชนะดินเผาในสมัยทวารวดีนะคะ หม้อแล้วก็พวกชามดินต่างๆนะคะ ที่เอาไว้สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเครื่องปั้นดินเผาที่ปั้นประกอบนะคะ ก็จะได้รับอิทธิพลในสมัยคุปตะนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง เครื่องปั้นดินเผาในสมัยทวารวดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กจูงลิงนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะ แล้วก็ส่วนขวามือก็เป็นเศียรพระพุทธรูปที่ค้นพบนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วศิลปะทวารวดีเนี่ยเน้นเรื่องของความมีชีวิตในในงานศิลปะนะคะ เราจึงเห็นว่าหน้าของพระพุทธรูปเนี่ยแลดูมีชีวิต การตกแต่งนะคะ พบการตกแต่งรอบไหล่ภาชนะดินเผาในสมัยทวารวดีด้วยนะคะ การตกแต่งนะคะ ใช้วิธีการกดกดประทับนะคะ พบว่าเป็นลายหงส์แล้วก็ลายดอกไม้ก้านขดนะคะ อันนี้ชิ้นนี้เป็นการค้นพบนะคะ อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ อันนี้ก็เป็นตะเกียงน้ำมันดินเผาแบบอานทระสมัยทวารวดีนะคะ พบที่จังหวัดนครปฐมในศตวรรษที่ สิบถึงสิบสาม ตัวอย่างนี้ก็เป็นคนทีดินเผาสมัยทวารวดีนะคะ พบที่พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ นะคะ ที่บริเวณแหล่งโบราณคดีบ้านคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ต่อมานะคะในสมัยลพบุรีหรือสมัยเขมรนะคะในศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เครื่องปั้นดินเผาขอมนะคะหรือว่าเขมรหรือว่าสมัยลพบุรีเนี่ยมีเคลือบสีน้ำตาลเข้มเนื้อดินหยาบแล้วก็มักไม่เคลือบทั้งใบบางครั้งเคลือบไม่สม่ำเสมอ บางครั้งเคลือบเป็นรอยไหลปรากฏสิ่งของเครื่องใช้อย่างเช่นไหลักษณะคล้ายโอ่งกระปุกแบบต่างๆแล้วก็ยังมีกาน้ำรูปทรงแบบแปลกด้วยนะคะมีภาชนะรูปสัตว์ต่างๆเช่นช้างหมีกระต่ายโดยตกแต่งลวดลายขูดขีดเหมือนลายหวีนะคะหรือว่าพบลายสลักที่ทำเป็นรูปสังแล้วก็พบประติมากรรมเครื่องปั้นดินเผาที่ทำเป็นพระพุทธรูปเทวดารูปยักษ์ตุ๊กตาดินเผาตัวเล็กๆแล้วก็สันนิษฐานกันว่าอาจจะใช้เป็นเครื่องสังเวยหรือว่าของเล่นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเคลือบสีน้ำตาลนะคะบนภาชนะดินเผาอันนี้ก็เป็นลักษณะจะเป็นกานะคะเพื่อที่จะใส่ของเหลวนะคะนี่ก็เป็นเครื่องเคลือบสีน้ำตาลนะคะมีลักษณะไหลเล็กน้อยนะคะนี่ตัวอย่างนี้ก็เป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะเคลือบสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ขวามือสุดก็เป็นกระปุกรูปช้างซึ่งมีความน่ารักและก็สวยงามมากนะนี่ก็เป็นตัวอย่างกระปุกนะคะไหนะแล้วก็ไหรูปช้างด้วยนะคะซึ่งมีความน่ารักมากเคลือบด้วยเคลือบสีน้ำตาลนะคะเงาบ้างไม่เงาบ้างนะคะซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในการเผานั่นเองอันนี้ก็เป็นตัวอย่างกระปุกรูปช้างแล้วก็คนทีนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเคลือบสีน้ำตาลนะคะแบบเขมรนะคะใน อี พี หนึ่งก็ขอจบเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไว้พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ